เธอทำให้ฉันมานึกอยู่อย่างนั้นจะมาให้วุ้นเธอได้ไหน วุ้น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 
หนูคือตอนเนี้ยคือแบบ คนทำเพลง BC อ่ะเขาอยู่ในหัวป้าหนูโชว์เพลง BC ให้เขาดูหน่อยดิลูก
กูมีทศมีรถมีบ้าน
เป็นไง
และต้องมีทุกสิ่งที่ดวงไม่เธอมีไม่ต้องคิดไม่ต้องแค้นกูจะต่อยให้มึงหลับไม่ต้องโต้ไม่ต้องแย้งกูจะปล่อยให้มึงหลับไม่ต้องโต้ไม่ต้อง
เป็นไง นี่เขาเห็นหนูร้อง BC เขาเลยต้องลงมาเองเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้โห
คน
เนี่ยคนร้องเนี่ยคนร้อง
คนไหนคนไหนคน
BC
เออเออผมขอฟังอีกรอบครับร้องแบบถูกเป๊ะเลย
ฮะ
ตำรวจไม่พอแล้วเหรอที่รัก
ที่รักเขาไม่จะบอกคือฟ้าใสบอกว่าฟ้าใสมีเพลงจะร้องให้ฟัง
ครับ ฟ้าใสมีเพลงจะร้องให้ฟังเหรอ
อืม ก็เลยบอกว่า ให้เธอกับลูกไปฟังด้วย
ได้ได้งั้นไปเจอโรงพยาบาลโอเคไหม
โอเคค่ะ
ไป ไปไปโรงพยาบาล
ที่ภูเขาทำงานอยู่ใช่ไหมลูกมิโซะ
ไม่ ไปพี่
ใช่ค่ะ น่าจะค่ะ
เราจะบอกพี่ไหมหรือให้พี่ทำงานไปก่อน
ก็โดนนะพี่
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
เดี๋ยวหนูทักไปก่อนก็ได้ค่ะให้เขา
ไอ้เหี้ยแม่ง
ด้วย
อ่านได้ค่ะ
ใส่เต็มนะพี่
ไปเต็ม
อืม
โดนกูโดนตำรวจหกคันไล่
โห
แล้วรถบัสมึงว่าไงเบรกไม่มีเบรกหาย
แล้วอันเจลไว้นะพี่เขาอะ
มันบอกมันไม่อันเจลน่าจะทำอะไรมั้ง
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับมาโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ ขอคนหนึ่งมาโรงพยาบาลมันมีคนงัดล้อหน้าโรงพยาบาลครับอยากรู้ว่ารถเจ้าของรถเป็นใคร
หน้าโรงพยาบาลมันงัดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
หน้าโรงพยาบาลมันงัดไม่ได้นี่คะ
หมอ
เนี่ยเขาเหลือแต่รถสภาพ
อ๋อหมอไม่ต้องเรียกตำรวจครับหมอเรียกนายกมาเช็คหลอกเลย
<laughs> เอากูโบเลยใช่ไหม
แล้วรถใครอ่ะนี่รถ
คือเหลือแต่รถสภาพยาง
NTR ไม่ใช่เหรอ รถ NTR ไม่ใช่เหรอหมอใช่ปะ
จีคือผมคิดว่ามันมีอยู่สองกรณีก็คือคนเขางัดไปเลยกับคนที่เขาขับมาด้วยสภาพนี้มาจอดหน้าโรงพยาบาลนะก็เลยอยากรู้ว่าเจ้าของเป็นใครจะได้ติดต่อไปก่อน
อ๋อไม่แล้วเจ้าของเขาแจ้งหมอเปล่า
ไม่ครับผมเดินออกมาเห็นมีทวิตเตอร์บอกว่ารถหน้าโรงพยาบาลอะไรสักอย่างก็เลยเดินมาดูแล้วแบบนี้
หมอเห็นคนงัดด้วยเปล่า
ไม่เห็นครับไม่เห็นเลยเดินมาแล้วเจอสภาพนี้เลยก็เลยติดต่อตำรวจก่อนอยากรู้เรื่องราวของเจ้าของรถ ว่าเขายังไงแต่ต้องรู้ว่าเจ้าของรถเป็นใครก่อนก็เลยเรียกตำรวจ
รถ NTR ฮะ
ของ NTR เหรอครับ อันนี้ครับ
หมอ
รักลูกอ่ะ
ไปโรงพยาบาลนะคะ
เช็คให้
อยากรู้เรื่องนี้
ก็อยากรู้เหมือนเธออะ
ใช่ครับ ใช่คนชื่อลูคัสอะไรสักอย่างในทวิตเตอร์ไหม
วิทโมวิทโมห้ามพูดนะ
<laughs>
เฮ้ยยังทำ
เอ้า
เอ้า
เราไปไหนอ่ะ
เอ้า
เอ้า
เอ้าเฮ้ย
เขาเป็นเจ้าของรถเหรอ
เจ้าของรถเจ้าของรถ
ไอผีรุด
เป็นเจ้าของแล้วเหรอ
ผมเหรอ
ใช่ป่ะ
อ๋อยืมไมค์ทีครับ
ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่อค่ะ โชว์บัตรได้ไหมคะ ริโมทตรวจบัตรหน่อยดี
ใครครับให้ใคร
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ชื่อ คุณคาซามิใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ขอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
รบกวนถอดหน้ากากด้วยนะคะ คุณหมูแดง อันนี้ไม่ใช่รถคุณแล้วคุณขับไปทำไมอะ
อ๋อผมขับมาโรงพยาบาลไงครับ
ไอ้หมูแดง
อ้าวพี่สก็อตสวัสดีครับ
มึงทำอะไรเนี่ยทำไมรถล้อหาย
อ๋อผมขโมยของพี่ยูชินมา
อ๋อโอเคโอเค
นี่คือหมูแดงเหรอ
แก๊งเดียวกันมันแก๊งเดียวกันครับ
โอเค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 
ทำไมเหรอครับเขามีอะไรกันเหรอ
ผมนึกผมเห็นในทวิตเตอร์เขาประกาศว่าอันนี้ไงเขาอะไรนะเหมือนกับว่ารถหน้าโรงพยาบาลโดนอะไรขโมยยาง
แป๊บนึงนะ
แล้วผมออกมาก็เจอรถคันนี้พอดีก็เลยนึกว่าโดนคันนี้ไง
อ๋อผมเอามาเองแหละครับ
โทษทีครับโทษทีครับโอเคโอเค
สรุปอันนี้โดนขโมยยางหรือเปล่า
ไม่น่าโดนนะเขาน่าจะโดนมาก่อน
คนตัวได้ครับคนตัวได้ไม่มีครับไม่มี
มันแก๊งเดียวกันครับมันแก๊งเดียวกัน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอเคขอโทษทีครับคุณตำรวจ
ใจหมดเลย
ค่ะค่ะ
แจ็คไปหาลูกกัน
ขอโทษทีนะครับคุณอะไรนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ไทยฟังเพลงไอ้ไทย
กำลังที่ส่ง
F3 มันบั๊กไปแล้วอะพี่ผมอะ
เออมึงต้องต่อมาลูก
เรียกไปแต่จัดวัดได้
ไหนไหนไหนหนูจะร้องเพลงให้ฟังเหรอ
นี่ดูดูเพลงดุนดุนให้วัน
อันนี้มันนี่
นี่ดูดูเพลงดุนดุนให้ฟังป๋ารถน้อยใจฟังโอเคไหม
ได้เลยลูก นี่ใครอ่ะ
เห็นบอกว่าฟังเพลงผมอยากฟังด้วย ร้องเพลงกันเหรอครับ
อ๋อใช่ครับใช่
ฟังด้วยได้เปล่า
ฟังได้ฟังได้หนูไม่ด่า
โอเค
เดี๋ยวนะ โอเคโอเค เจอเจอเจอ
เตรียมขำเลย
โรดีฮะโรดี
มึงรอขำเลยคนดู
รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไงมันใช่หน้าตารุนๆหรือเปล่า คิดถึงมันเป็นยังไงคิดถึงมันเป็นยังไงมันจานมันจะมานึกใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยธรรมดา ไม่อยากพูดเหมือนทนน้ำตาลทนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเธอเปลี่ยนเป็นมนุษย์มนุษย์ธรรมดาใช้ธรรมรุนโดดแล้วกัน โอเคไหม เธอเท่ามาอ้อนเธอเหมือนมาอุ่นเธอเท่ามาโดดทั่วใจเธอตกให้ฉันลุ้นฉันมานึกถึงหัวใจไม่รู้จะมาตอนจะเธอมายิ้มชัยเธอทำให้ฉันมานึกอยู่อย่างนั้นจะมาให้วุ้นเธอได้ไหน อุ่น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 
มันอุ๋งอุ๋งไม่ใช่เหรอลูก
อุ่นอุ่น
เป็นไงไอ้ไทย
พี่เพราะว่ะ
ไอ้ไทยโชว์ไปไอ้ไทย
เจอเธอ
มีอีกมีอีกโอ้ย
โชว์ไป featuring ไป
ไหนผมต้องร้องเลยแต่เขาแบบไอ้เฮียนี่
เฮ้ยร้องด้วยกันร้องด้วยกัน
นี่นี่นี่หนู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 คือตอนเนี้ยคือแบบ คนทำเพลง BC อ่ะเขาอยู่ในหัวป้าหนูโชว์เพลง BC ให้เขาดูหน่อยดิลูก
โห โหยมันจะโดดเท่เกินไปไหมป๊า
จัดให้เขาดูหน่อยว่าเวลาหนูร้องเนี่ยมันเท่แค่ไหน
ได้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 
ไอ้ไทยมึงรอฟังนะมึงเคยฟัง BC ไหม
เดือดเลยนะ
BC อ่ะเออเดือดเดือดเลย
ก็เดือดเลยนะ
วิธีที่คุณรู้จักจะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อหนูร้อง
ไอ้ไทยมึงรอฟังเลย
บีซี เอาเลยนะ บีซี บีซี โอ้ยทำดาวไม่ได้ อยู่ในเซิร์ฟพวกกับพวกเชิญเอาโดดเหนือใต้ต้องดีให้กูเดินผู้ไก่ซีพีไร้ค่าพวกกูเมืองเดี๋ยวรู้จักบีซีไม่ต้องรอพวกกูเชิญอยู่ในเซิร์ฟพวกกับพวกเชิญเอาโดดเหนือใต้ต้องดีให้กูเดินผู้ไก่ซีพีไร้ค่าพวกกูเมืองเดี๋ยวรู้จักบีซีไม่ต้องรอพวกกูเชิญ
กูฟังทีไรกูก็ข
รู้จักบีซีไหมสัตว์ มึงฟังดีดีบีซีโอฟาดแล้วมึงใหญ่แต่ปากแล้วมันจะโคม่าผู้ปกครองตลาดมันจะปืนจับดาบยิงนัดเดียวพวกมันดับอนาถเป็นกองเปลี่ยนตันทางให้มันตายเป็นเงินแล้วต้องเปลี่ยนดาบนนให้มันตายเป็นทองหมูหมากาไก่ยังไม่อยากมองเดินบนเดินบนเดินเขาแต่มึงได้
ำเป็นไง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  เป็นไง
ยังแจ้งว่าจะตายแบบไหนมึงจะตายด้วยมีดหรือโดนยิงตาย
เป็นไง งง งง
เลือดเขียนไหนบีซีด็อบด็อบท็อปประเทศไทยผู้สาวเสพติดดาวประเทศใจพวกกูมีทศมีรถมีบ้าน
งงดิมึงงงฟังไม่รู้เรื่องงงกันหมด เป็นไง
และต้องมีทุกสิ่งที่มึงไม่เคยมีไม่ต้องคิดไม่ต้องแค้นกูจะต่อยให้มึงหลับไม่ต้องโต้ไม่ต้องแย้งกูจะปล่อยให้มึงกลับไม่ต้องโต้ไม่ต้องแย้ง
เป็นไง เป็นไง
เรือมันจะไปโยไปโยโยโยไปโยโยโย
เป็นไงไทยเป็นไง
สุด เวอร์
หนูไปฝึกเพลงดูไวแชมเปี้ยนยัง
จริง
โอ้ยโอ้
หนูฝึกมา
ได้ไม่กี่ท่อนนะดิ
ถ้าหนูร้องได้เดี๋ยวป้าให้30,000
โอ้ โอเคหนูขอวันหนึ่ง
หนูไปฝึกมาก่อนหนูไปฝึกมาก่อนหนูไปฝึกมาก่อน
หนูขอวันหนึ่งถูก2 วัน ทั้งเพลงหรือว่าแค่ท่อนเดียวครับปะ
เอาท่อนแรปก็ได้
แค่ท่อนแรปเนาะ
ใช่ใช่
แรปรัวใช่ไหม
ใช่ครับดูไวแชมเปี้ยนท่อนบิลลี่ผู้เก็บเกี่ยวอ่ะ
โอเค ไปรีบพูดเก็บเกี่ยว
ถูก
ท่อนไหนวะน่า
ไปหาฟังไปหาฟังดูไวแชมเปี้ยน ร้องได้เดี๋ยวเอาตังค์ไป 30,000ถ้าร้องได้ทั้งเพลงเดี๋ยวป้าให้50,000
โอเคโอเค จัดไป50,000ต้องเป็นของหนู
กูจะเปิดยังไงอะเออ922
อ๋อคือพี่เปิดเอง
เปิดเพลงตระกูลให้ลูกสาวฟังหน่อยว่า แทนพี่รออยู่นะไอ้แทนไปไหนแล้วเนี่ย พี่รอเพลงของแทนทำอยู่นะแต่พี่ยังไม่ได้คุยกับเองเลยวะ นี่ป้ามีอะไรให้ฟังลูก
อะไรอ่ะ
อันนี้เวอร์ชั่นของ Believe X นะฮะ เดี๋ยวรอเวอร์ชันแทนทำก่อน แต่ยังไม่ได้คุยกับแทนเลย detail
นะคะ
ครับ
การเดินทางของพี่น้องตระกูลเวนบุโกแฟมิลี่ไม่มีพรีเซนต์เส้นทางของกูไม่ใช่ฮูแมนฉันเสียงเรียงนี้คอมเมลี่มีแต่เงินเต็มกระเป๋าของกูแบ็คแพงข้อมือของกูมันโรเล็กซ์กำปั้นของกูออนเล็กซ์ซอแลงตระกูลเวนอท็อปทูสตาร์สเกิร์ตขึ้นมา GTR มันไม่มีมันก็ซุปเปอร์คาร์รถไม่แรงขอแค่แพงเพราะมันดีมันถึงมีราคาพวกที่ฟรีกูไม่ตีไม่สมศักดิ์ศรีมันไม่มีราคาจมกองตีนกูนั่งสีบลีน อยู่บนซุปเปอร์คาร์แบกความหวังของตระกูลไว้ที่นี่วางด้วยชีพของมึงวอซิตี้ถึงที่ช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นหนี้พวกที่ขวางทางจะแทงมันอยู่นี่เป็นธรรมดากับคนที่มันจะล้มบัลลังก์ตระกูลเวนนี้จะมันที่ความฝันเป็นความเชื่อของพวกคนรุ่นหลัง
มา อันนี้เวอร์ชันแบบฟังเพลินๆ เดี๋ยวเราเวอร์ชันแทนทำก่อน แบบเดือด
Believe my friend Believe my friend มึงไม่ต้อง play me ไม่ต้องการหรอกมันนี่ดิสตระกูลอยู่ที่
ๆกำลังไป
ป้าป้า
นี่เจอกูได้ว่าซิตี
ไงลูก
้
แล้วค่าลงศูนย์นี่สภาเขาเก็บไหมคะหรือว่ารวมกับไอ้ค่า
ไม่เก็บ
ขึ้นเหรียญแบงค์
ชุดละ200,000มั้งลูก
ไอ้ฟ้าใส
ฮะ200,000วันนายรับผาดแครอท
ปักกรี
กูสกอตเป็นเดินทางมาตั้งนานแล้วจากศูนย์ถึงหนึ่งมึงด่ากูไปได้
วากรีวากรี โอ้ช่วยเฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยสวัสดีน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็นพวกมึงมันลองช้ำทำไมพวกมึงต้องตอกย้ำทำให้ชีวิตกูไม่กับหลังกอดคอน้องชายกูสู้ฝันไม่มี
นะคะเขาเหม่อแป๊บนึงนะ
ครับ
ทางไหนที่จะสลายคนกลางก็คือตัวนี้เรื่องหมัดต่อยตีนี้ไว้ใจพี่สลักใจความไว้ที่ตรงนี้กูไม่ได้ฆ่าใครอย่าไปเข้าใจผิดและที่ผ่านมามันก็คือความหลังทุกคนก็จะคิดแบบนั้นความสุขมันก็คือความฝัน
โอ้ เจ็บครับตอนนี้ ลำโพงใครครับเนี่ยพี่ชาย
ลำโพงตำรวจ
จะอยู่ตรงนี้จะสนุกกับมันน้องชายคนเล็กไม่พอสตีฟเบนไม่เคยเปลี่ยนแปลงและเป็นคน
คุณตำรวจครับผมขอลำโพงได้ไหม จะร้องเพลง
แล้ว
ชัดเจน
ตำรวจครับ
ที่กูให้มึงไปไหนแล้วอ่ะ
สนใจใจไม่ใช่นักเลงที่ไหนก็ได้ก็เคยมีไม่เกรงเส้นทางข้างหน้าก็จะพร้อมฟันฝ่าเก็บความรู้สึกไว้ที่บ่าความรู้สึกที่มีกูไม่เคยติดคา
โดนแตะชูแตะชูจูแช่หลับคาคอม เนี่ยผมงงเลยผมอยู่ดีของผมหายทั้งตัวเลย
สตีฟเบนขอผ่า
โอ้
พวกกูตระกูลเวน
นี่เป็นไงเอ้ยแครอทเลขอะไร
เฮ้ยเพลงใหม่เหรอบ้า
951เพลงใหม่เหรอพี่สก็อต
เออเพลงตระกูล
เอ้ยคน
เฮ้ยชอบชอบอ่ะ
ใครร้อง BC เมื่อกี้อะสุดจัดเลย
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอ เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอเพลงของแทนทำก่อน
เอ้ย BC เมื่อกี้สุดจัดเลยอะใครร้องอะ
แล้ว แทนทำนี่ว่าได้ข่าวว่าแบบเพลงเดือด
ป้าตายน้อง
เพลงเดือดเพลงเดือดเพลงทำอ่ะ
อะไรนะครับ เดือดแน่นอนครับเพลงผมที่จะทำให้ตำรวจอ่ะเดือดแน่นอนไม่ต้องห่วง
ไม่เดือดได้ไงอ่ะแทนทำอ่ะต้มท่อมน้ำท่อมกินทั้งวันเลยอ่ะ
โอ้โหใจเย็นจัน400 คนเลยนะ
<laughs>
เออพี่สกอต
ตำรวจก็จะมีเพลงนะครับเร็วๆนี้เห็นชอบจับผมจังเลย
เย็ดเคเอาแล้ว
แล้วก็โรงพยาบาลด้วยหมอเด่นอ่ะ
<laughs> ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
<laughs> แล้วว่าโบดิน
ไปแล้วครับพี่สกอตเจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน นี่เขาเห็นหนูร้อง BC เขาเลยต้องลงมาเองเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้โห
คน
เนี่ยคนร้องเนี่ยคนร้อง
คนไหนคนไหนคน
BC
เออผมขอฟังอีกรอบครับร้องแบบถูกเป๊ะเลย
ฮะ
ขออีกรอบครับ
มันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะดิ
ผมเจ็บคอไหมเนี่ย
พี่โดไม่น่าจะชินแล้ว
ขอแบบตะโกนตะโกน
มันร้องเพลงจนโรงพยาบาลวิ่งหนี
แม่งเอาลำโพงกูไปเข้าตู้เอ๋อโคตรเชี่ยเลย
ตะโกน BC ดังๆให้ผมฟังกันดิ
โห
เอ้แต่เมื่อกี้ร้องถูกหมดเลยนะ
มันจะไม่ยากมันยากพี่ไทย ใช่โห
ใช่ครับ
หนูว่าหนูดำน้ำแบบดำแบบดำจัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องถามเจ้าของเพลงมันจำเนื้อได้หรือเปล่า
เอ้ยจำได้ดีโหผม
เจ็ดเก
เดี๋ยวรอ
ไม่แล้วมึงรู้ว่าลำโพงมัน 50,000เลยนะเว้ย
เฮ้ยพี่ไทยเขาเป็นเจ้าของเพลงเหรอ
ถ้ายังทำ
ใช่เหรอพี่เดี๋ยวผม
เออ
ไอ้ลำโพงไม่หายไปไหนวะผมไม่งงจัดเลย
ไอ้เชี่ย มัน50,000เลยนะเว้ยน้อง
ผมโดนผมต่อยกันในโรงพยาบาลแล้วก็โดนใบเหลืองโดนอะไรนะแบ็คใบอะไรใบลิส
แบ็คลิส
แบ็คลิสแบ็คลิส
แบ็คลิสแล้วก็12 ชั่วโมงผมก็กะแบบเปิดคอมทิ้งไว้แล้วก็นอน ที่ไหนได้ไม่ได้กินข้าวตายเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ป้านี่เจ้าของเพลงเหรอ
พี่ผม
ใช่ครับเจ้าของเพลง
เอ้ยหนูขอพีซีโหดๆครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ของเพลงครับ
อุ้ยโหดทีนึงหนูจะได้นอนตายตาหลับเนี่ย
บอกให้ร้องมันไม่ร้องเลยดูดิ
ไม่ร้องครับเว้ยเมื่อกี้คุณร้องผมไม่กล้าร้องเลยอะ
โอ้ยพี่ตายเร็วๆโหดทีนึง เร็วๆที่จะทำสิ
เดี๋ยวผมไปเติมเลือดก่อนนึงผมจะตายแล้ว
โอเคโอเค
พี่มีใครอยู่หลาดป่ะพี่
ไม่มีเลยเอาอะไรอ่ะ
ใช่เหรอเปล่าเมื่อเช้าเขาพาไปจกแคปไง
ใครหิวข้าวไหมอ่ะ สั่งฟู้ดนะ
สั่งเลยก็ได้ที่รักเดี๋ยว เขาจ่ายให้
มีเงินแล้วเหรอคะ
จกแคปมันติดคุกนานนะเว้ย
ไม่โดนจับอะดิไปกับพวกดูไว้อะ
เจ็ดเท
ไปรถพอร์ตอะโคตรแรงอะเมื่อวาน
อ๋อถ้าไปพอดยังไงก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
จริงโคตรแรงอะ
พอดแม่งโคตรมันอะ
จริงผมแต่ผมเอ้ยแต่ผมซื้อมอไซค์มาใหม่อ่ะพี่เห็นยัง
ขับในเมือง ใช่หรอ
เขาสั่งไป7 จานนะ
ไบเกอร์หรอ
ใช่
ได้ที่รักสั่งเลยค่ะ
ได้ ได้เงินบาคาร่าโอ้โหโคตรโคตรชุ่มเลยเมื่อวาน
นี่ไงไม่ออกคลิปกับลูกพี่ดิเขามี biker เนี่ย
ใช่เหรอ
เออขับ biker รถ
ไทยไทย
แต่งแบบโคตรเท่เลยที่เป็นหัวกะโหลกสีเงินน่ะ
อ๋อ ผมเจอหน้าโรงพักอยู่เมื่อวานอะใช่ไหม
ฮะ
หน้าอยู่หน้าโรงใช่ปะ
น้าโดนพัดเมื่อวาน
รถ chopper ที่เป็นกะโหลกอะสีเงินอะ
ไม่ไทย อืม
เจออยู่
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
เห็น อยู่กับหนุ่มด้วยไม่รู้ใคร
อ้าว
อ๋อนั่นน่าจะเมื่อวานต่อหนูไปแต่หมอ แต่เนี่ยวิธีถ่ายพายอ่ะ
ไหนเราตั้งแก๊งกันมะเนี่ยเดี๋ยวใส่สูทเดินเท่ๆเลย
เฮ้ยพี่ไทยอยากตั้งไหนหนู
นี่เนี่ยเอามันไปอยู่เนี่ยเอามันไปอยู่ด้วยเนี่ย
นะแก๊งเราแบบเดี๋ยวแบบยึดหลาดเขียวอะ เคลียร์
เอ้ยเอา
แก๊งแรกที่เราจะบวกคือดูไว้นะโอเคนะรู้เรื่องนะ
อ่ะฮะโอเครู้เรื่องหนูมีวิชาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราอุ้มเลยนะ เดี๋ยวอุ้มขึ้นมอไซค์เลยนะตีเสร็จอะ
โอเคโอเค
หมายถึงอุ้มเคสเดียวเหรอ
เหมือนจะรอดแต่พี่ชายอุ้มชื่นโมไซค์
ไม่รอดไม่เป็นไรเราทำเพลงดิสดูไว้ไง เดี๋ยวเรา featuring กัน
โอเคโอเค ให้หนูพูดให้รู้เรื่องต่อพี่ถ้อยพิตาริง
โอ้แป้งบางทีมันก็ เกินไปนะที่หน้าขาวไป
โอ้ยตายพี่ไปลองไปใส่ดิพี่จะตุ่มติ่มทำทีเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ
อายุอายุเท่าไหร่พี่ลูกพี่อายุเท่าไหร่
ยังทำ 15
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห15สักแล้วเหรอ
ธรรมดา
สุดว่ะ
กูบ่นอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไม่ยอมไปลบด้วย
เออ อันนี้มัน
พี่ตายแล้วปกป้องหนูดีเป็นไบเตอร์ต้องมีโดยสัก
ก่อนหน้านี้คือสักเต็มตัวเลยนะสักเยอะกว่ามึงอีก
ใช่เหรอ ของผม500เต็มหลังงานคุก
<laughs> มีลำโพงมาเปิดเพลงจันทร์อังคารซะหน่อย
เออจริงพี่ลำโพงมันไหนวะ
นู่นมันนอนอยู่นู่น
ไหนไหน
ไปคุยกับมัน
หนูมีนะป้าเอาเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวผมไปเติมเลือดก่อน
นี่ เออไปเติมเรื่องเอาให้ป้าหน่อย
เอาเปล่าอะไรครับ
ขับมอไซค์เข้าโรงพยาบาลผิดปะ
922 ครับ 922โดน10,000
ผิดฮะผิด
ใช่เหรอโอเคโอเค
นี่ครับ หนูมืออยู่นะ
นี่ป้าสายป้าเปิดให้ฟัง
อืมโอเค
ป้าไปอยู่นู่นป้านี่ ป้าอยู่แก๊งนี่
ฮัลโหลค่ะ
ไม่สนใจฝูงใดฝูงใครกูไม่อยากเป็นเหยี่ยวอย่างฝูงควายสาดชุดดำจนจะขุน ลากกูกับลุง JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
คำแสงของแก๊งต้องมีชื่อสมชายอาวุธต่างๆแล้วกูมีถมไปงานน้องงานหนักกูไม่สนใจทุกอย่างเดินลุยกูไม่สนใครเข้าโค้งทันทีนี่พวกกูดิฟอะ skill play พวกกูมันพิ้วจัดอารมณ์พวกกูมันบิ้วข้างลงข้างรถไม่มีริ้วรอยตอนกูพลิกล็อกหนึ่งหนึ่งเข้ามามึงยังใจกี้มือซ้ายตัวตึงเดินมาพร้อมอาติตัวเปิดตลกแถมดู
ที่ราคาข้าวมาส่งค่ะ
กูเป็นตัวเสิร์ฟหลงทินดึกดึกดื่นดื่นเดินดีดีระวัง
922ครับ922
เข้ามาเลยถ้ามึงเสียด JK พวกเพียบของไม่ถึงไม่ต้องเทียบ JK พวกเพียบเข้ามาเลยถ้ามึงเสียด
แค่กระเป๋าอะไรครับ
JK พวกเพียบของไม่ถึงไม่ต้องเทียบ
กระเป๋า786ครับ
เท่าไหร่ครับ
5,600 5,600ครับ
กระเป๋าอะไรนะครับ
786ครับ
ครับ
หยุดคิดพิชิตกับ JAK ถ้าไม่อยากเป็นศพนอนดิ้นดิกดิกแค่เสียงหายใจพวกกูก็เหมือนเสียงปืนคลิกคลิกพวกกูคำรามจนหมาพันทางแม่งนั่งทำตาปลิบปลิบพวกกูปล่อยฮาคีเนี่ยพวกมึงกำลังซวยเพลงนี้ไว้อะไรให้อำนวย เอาชีวิตมาแลกถ้าจะอำลาพวกกูฆ่าปิดปากแล้วก็อำพรางทั้งที่รู้ว่าที่ทำเนี่ยมันบาปกรรมบทที่แสนวิเศษพวกกูผ่านควันผ่านปีผ่านเดือนแล้วก็ผ่านวันเดอะแก๊งกูราชาปีศาจดำและกูมาลบคำสาปคนที่บังอาจดูถูกพวกกูทั้งที่ตัวเองยังห่างพวกกูทำงานตากตำยันหว่างแสงออร่ายังสาดไปทั่วทุกทิศยังกลับเป็นเพชรเป็นพลอยเป็นของเลอค่าและพวกกูออกล่าตามเชือดมังกรแม้ต้องเสียท่ากูก็ยอมโดนกินแต่ไม่ก้มหัวจำยอมให้อาติเขากระชับพื้นที่พร้อมคังบาสุก้าคังบอมสอนสั่งเด็กๆให้รู้มันจะได้ไม่กล้าลำพองกับ JK
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเร
ถึงชั่วก็ผัวเธอเหรอ
จันทร์อังคารพวกกู JK GTR
ใครร้องอ่ะ
กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
แม่งฟังแล้วของขึ้นเลยว่ะ